คันนี้ก็เข้ามาแก้นะครับ เบื้องต้นก็ทำการแก้นะครับ ลูกเบรกบนนะครับ ลูกเบรกบนนะครับ ก็ สตาร์ทเครื่องฟังเสียงครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ นี้ก็อยู่ขั้นตอนประกอบ ก็คันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาจากสมุทรสาครนะครับ ลูกเบรกนะครับ อ่า สตาร์ทมือเดียวนะครับ อ่า สตาร์ทมือเดียวนะครับ นี่ครับ เงียบๆ ก็ดีกว่าตอนมานะครับ ลูกค้าก็ ให้ทำแค่งบจำกัดนะครับ ก็ สามารถส่งงานได้ครับ ประมาณนี้ครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ